สิตำแตงพี่น้อง นี่ ว่าจะเฮ็ดคอรอ คือวางดังแท้ แก้หนาวจักหน่อยนึงมันหนาว โอ้ มื้อเช้ายายเว้าไป 29 ไว้แล้วพี่น้อง 19 องศา ตอนนี้ 18 19 องศานี่ โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย บ่ได้เปิดพัดลมเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี้นอนก็บ่ได้เปิดพัดลมยายยอ <laughs> มันหนาว แล้วเป็นคนขี้หนาวนำเนาะ อันนี้ที่เฮ็ดตำส้มตำพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวไว้แล้ว เนี่ยในร้านมาคอยกิน ข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วจ้า ตำแตงนะคะ กินยังไง อยากกินแบบส้มตำกินทุกคาบแล้วนะ วันนี้ก็เลยอยากกินไอ้ตำแตงมั่ง แตงกวาน้อยที่ซื้อมาตั้งหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวมันที่อันนั้นก่อน มันที่เหี่ยวก่อน หลายมื้อไปเนาะ เอาก็เฮ็ดตำแตงกินเลย อันนี้ก็สายแล้วค่ะ บ่แม่นแต่เช้าแล้วพี่น้อง อันนี้สายแล้วล่ะ เป็นจั่งใดบ้านพวกเจ้าหนาวบ่ จักองศาแล้วบ้านพวกเจ้า <laughs> น้ำปกติที่อาบสองเวลาเด้อค่ะ เช้า แล้วก็แลงเนาะ ตอนนี้ก็ประหยัดค่าน้ำไปพร้อม อาบเวลาเดียว เอาพอแล้ว ปิด ตอนนี้อาบเวลาเดียวคืออันตอนแลงพี่น้อง <laughs> บ่ต้มน้ำอาบ ต้มน้ำอาบแล้วมันผิวมันนั่นแบบยังไงอะ มันยุบยิบยุบยิบยุบยิบอะนะ อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด <laughs> ยายคลิปอยู่ ไอ้หลานข่อยก็กินข้าวแล้วก็สิเล่นนั่นเลย มันยุบยิบแบบยังไง ผิวมันแบบ ผิวมันตึงนะพี่น้อง ถ้าเวลาเฮาอาบน้ำอุ่นเนาะ ไปอาบต้มน้ำอาบนะ มันบ่คืออาบน้ำอุ่นเนาะ เฮายังปรับได้แม่นบ่ค่ะ อาบน้ำอุ่นก็ผสมนั่นแหละ แต่ว่าเฮาก็ เวลาเฮาอาบเฮาก็ต้องการให้มันแบบอุ่นแบบเต็มที่นะ เวลาขึ้นมาแล้วผิวมันยุบยิบ มันเดียวก็เลยบ่อาบ เลยอาบรอบเดียวเลยพี่น้อง <laughs> เว้าเจ้าของดูดีเนาะ <laughs> เรียกกี่ มันหนาวแล้วขี้คร้านอาบ ว่าง่ายเดี๋ยวไป <laughs> ก็เลยอาบรอบเดียวเลย บ่ต้องอาบหลายรอบ ถือว่าประหยัด ประหยัดไฟทั้งหน้าหนาวเนาะ <laughs> ถ้าหน้าร้อนก็อาบน้ำบ่อยแม่นบ่ หน้าหนาวก็อาบน้ำมื้อละรอบพอแล้ว <laughs> เป็นคือกันบ่ เป็นคือกันกับยายยอบ่พวกเจ้า แต่ของยายยอเป็นคนขี้หนาวนะพี่น้อง หน้าหนาวเนี่ยก็ว่ามักอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันใช้ชีวิต โอ้ย มันคือจังมาลำบากกับการอาบน้ำอาบท่าแท้เนาะ สำหรับว่าเนอะ <laughs> เว้าสู่กันฟังไปเนาะ เว้านัวหัวม่วนไปพี่น้องจ๋า ไปมีกับข้าวก็กินข้าวตำแตงจ้ะ ตำแตงสู่กิน แตงกวาลูกน้อยๆ นี่ถุงละ 20 บาท พอตำอยู่เด้อพี่น้อง นี่เด็ดนี่ นี่ยายยอเฮ็ดแบบชิ้นแบบนี้นะพี่น้อง นี่ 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 ยายยอบ่ได้สับได้หยังแล้วนี่ เฮ็ดชิ้นแบบนี้ ตำนะกินง่ายนะ แต่ก่อนก็สับนะที่นี่ พี่สะใภ้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็เลยเอามาเฮ็ดตาม <laughs> สิตำแตงสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่สนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้กันคือเก่า ยายยอก็มอบหัวใจให้ทุกคนเด้อจ้า